สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนติดตั้งตัว RP นะครับ RP หรือว่า Real Penalty เนี่ยเป็นแอปที่ใช้ในการควบคุมการแข่งขัน แล้วก็ป้องกันการโกงของตัว Assetto Corsa นะครับ จะถูกบังคับใช้ใน League ต่างๆ นี่เอง อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องทำการ search ตัว RP นะครับ แล้วก็ไปที่ Patreon ของนายเดวิดเนี่ยครับ ซึ่งเป็นคนที่พัฒนา RP ขึ้นมา จากนั้นเราก็กดที่ชื่อของเขาเลยนะครับ แล้วก็ไปตรงส่วนของ Collection นะครับ ที่ Collection เนี่ยเขาจะมี RP ของตัวผู้เล่นกับของ Server นะครับ อันนี้เราเป็นผู้เล่นนะ เราก็กดตรงส่วนของ Client App เลย จากนั้นที่ตัว RP เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ตัวให้โหลดนะครับ ตัวที่เราต้องโหลดก็คือ RP เวอร์ชันล่าสุดนั่นเองครับ Client เวอร์ชัน1.05 ตัวนี้ กดโหลดลงเครื่องเลยนะครับ และสำหรับใครที่เป็น supporter ของทางเดวิดเขาเนี่ยจะมีตัว Option เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือ RP Extra Option ตัวนี้จะเอาไว้ปรับระดับเสียงในเกมนะครับ เวลาเสียงเตือนที่มันดังแก๊นๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยปรับตัวระดับเสียงนี่เอง อ่ะหลังจากที่เราโหลด RP มาเสร็จแล้วครับ เราจะได้ไฟล์ 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นไฟล์ zip นั่นเอง แต่วิธีการลง RP เนี่ยเราไม่สามารถลากลงได้เหมือนตัว mod อื่นๆนะครับ เราจะต้องไปที่ directory ของตัวเกม Assetto Corsa ก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า directory ของเกม Assetto Corsa อยู่ที่ไหนนะครับ ก็เปิดไปที่ตัว Content Manager ไปที่ Setting แล้ว Content Manager นะครับ จะเห็นว่าโฟลเดอร์ของตัว Assetto Corsa เราเนี่ยลงไว้ที่ไหนนะครับ จากนั้นก็กด Open เลย พอ Open แล้วก็จะเจอโฟลเดอร์ของ Assetto Corsa นะครับยัวเยียมาก ทีนี้ในโฟลเดอร์นี้เราก็จะเอาข้อมูลภายในตัว zip ไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยครับ มาวางใส่ทับลงไปในตัวโฟลเดอร์ Assetto Corsa นี้เลย หลังจากที่เราเปิดตัวไฟล์ zip เมื่อกี้มาแล้วนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์แอปกับโฟลเดอร์ Content เราก็ทำการลาก2โฟลเดอร์นี้มาลงในตัวโฟลเดอร์หลักของ Assetto Corsa เราได้เลยนะครับ แล้วก็วางทับไปเลยครับ เท่านี้ก็เป็นการลง RP เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นลงตัวแอปลดเสียงปรับลดเสียง RP นะครับ ก็ Copy เหมือนกันครับ ตัวแอปกับตัว Content ลงไปในตัวโฟลเดอร์ของ Assetto Corsa ทำเหมือนกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้ลงเหมือนกัน จากนั้นเมื่อเราลง 2 ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เรายังไม่สามารถใช้งานได้ครับ เราต้องทำการเปิดใช้แอปตัวนี้ก่อนนะครับ โดยไปที่ตัว Setting ครับผม จากนั้นก็มาที่ตัว Assetto Corsa ครับ แล้วก็ลงไปที่ตัว Python App ที่ Python App เนี่ยเราจะต้องเลือกใช้ตัวแอปที่เราโหลดมาก่อนก็คือเราติ๊กถูกที่ตัว Real Penalty แล้วก็ทำการติ๊กถูกที่ Real Penalty Extra Option นั่นเอง เท่านี้เราก็สามารถเข้าเกมไปใช้งานตัว RP ได้แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเข้าเกมโดยที่เรายังไม่มีตัว RP เนี่ยเราจะโดนเตะออกมาจาก Server นะครับ เพราะงั้นเราต้องลง RP ให้เรียบร้อยแล้วก็ Activate ก่อน แล้วก็ค่อยเข้าตัวเกมนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้า Server มาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า Real Penalty Running Well นะครับ ก็คือ Real Penalty สามารถใช้งานได้ปกติ ส่วนในช่องแชทเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีข้อความแปลกๆขึ้นมา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของตัว RP เหมือนกันนะครับ เพราะว่า RP เนี่ยตัว Server กับตัวผู้เล่นเนี่ยจะสื่อสารกันด้วยกล่องแชทนะครับ มันอาจจะรกรุงรังนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่สามารถปิดได้นะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ แล้วสำหรับตัว RP เนี่ยครับก็เราสามารถปรับตั้งค่าของมันได้นะครับ โดยไปที่ทางขวาเนี่ยขวา All App นะครับ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Real Penalty Setting นะครับ มันก็จะโชว์ทั้งหมดเลยว่าตอนนี้แอปของ Real Penalty วางอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น setting ของแต่ละตัวว่าอยากให้ตัวหนังสือสีอะไรใหญ่ไหมอะไรพวกนี้สามารถปรับได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งได้ ในตัวของแอป Real Penalty เนี่ยมันจะมีตัวเรดาร์ชื่อว่า Helicorsa Built-in มาด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถกดปิดได้โดยการเลือกแอป Helicorsa จากทางขวาเนี่ยครับ เมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราแค่กดปิดตัวแอป Real Penalty Setting ไปนะครับ เท่านี้มันก็จะบันทึกค่าทุกอย่างแล้วมันก็จะบันทึกตำแหน่งไว้หมดแล้ว แล้วก็แอปอีกตัวหนึ่งครับที่บอกไปก็คือเป็นตัว Real Penalty Extra Option นะครับ ซึ่งใช้ในการปรับเสียง เราก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถปรับระดับเสียงของตัวเสียงแจ้งเตือนในเกมได้แล้วครับ โดยการปรับเพิ่มแล้วก็ลอง test ดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง เท่านี้ก็ครบถ้วนทุกอย่างแล้วครับสำหรับตัว Real Penalty ก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะช่วยทุกคนเข้ามาเล่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขันของทุกคนนะครับ น่าจะป้องกันโกงได้แบบ 99.999999% แล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานได้เต็มที่ครับ โชคดีครับ